เปิดชีวิตล่าสุด วรรณพร ฉิมบรรจง พบความสุขในบั้นปลาย ย้อนกลับไปช่วงปลายยุค 90 น้อยคนนักที่จะไม่รู้จักกับทราย วรรณพร ฉิมบรรจง อดีตนางเอกที่โด่งดังมากๆในยุค 90 โดยเริ่มเข้าวงการจากการประกวดมิสทีนไทยแลนด์ปี 2539 และโด่งดังจากการแสดงละครเรื่อง แม่ย่านาง โดยรับบทเมธาวลัยหรือเมย์ ซึ่งเป็นนางเอกของเรื่อง จากนั้นได้สร้างชื่อเสียงของเธอและมีผลงานละครอื่นๆอีกมากมาย ด้านการแสดงภาพยนตร์ เธอได้รับโอกาสแสดงภาพยนตร์เรื่อง ถนนนี้หัวใจข้าจอง คู่กับเจมณฑล มีผลงานละครเรื่องสุดท้ายของสถานีโทรทัศน์ช่อง 7 คือเรื่อง กระต่ายหลงจันทร์ ปัจจุบันอายุ 42 ปีแล้ว ปัจจุบันได้หันหลังให้กับวงการบันเทิงอย่างเต็มตัว โดยผันตัวเองไปทำงานนอกวงการเป็นศิลปินอิสระ แรงบันดาลใจที่จะก้าวออกจากวงการบันเทิง มันไม่มีหรอกค่ะ มันแค่รู้สึกว่าสุขหรือไม่สุข เราจะตอบตัวเองได้ว่าเรามีความสุขในสิ่งที่ทำหรือเปล่า และพอเราไม่มีความสุข เราก็แค่เดินออกมาจากตรงนั้น คิดแบบนี้ค่ะ และศิลปะก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราทำแล้วมีสมาธิและมีความสุข ก็เลยเริ่มขวนขวายเรียนรู้ด้วยตัวเอง จนไปเรียนต่อที่อินเดียเพื่อไปอยู่ในสังคมของศิลปะศิลปินล้วนๆ และรู้สึกว่าเราได้อะไรกลับมา จนกลับมาแล้วเปิดแกลเลอรี่ของตัวเอง เพื่อที่เราจะได้มีพื้นที่เล็กๆของตัวเอง ให้เราได้หายใจได้บ้าง เรื่องงานในวงการมีบ้างนะคะ ที่ไปออกรายการหรือไปเป็นพิธีกรบ้าง ในวงการบันเทิงที่เขาขอมา แต่ก็ไม่ถึงกับหายไปเลย แต่ถ้าไปเล่นละครคงไม่มีทาง เพราะเราคงไม่สามารถที่จะกลับไปอยู่ตรงนั้นได้แล้ว ซึ่งสายทำศิลปะช่วงที่ยังเป็นดาราอยู่ด้วย ก็จะมีทั้งการวาดรูปและการออกงาน ออกงานที่ตัวเองรักอยู่ แล้วพอจุดที่เราแข็งแรงและออกจากวงการมาได้ จริงๆตอนนั้นเรายังเป็นนางเอกและมีสัญญาอยู่ 2-3 ปี เราก็ได้เข้าไปคุยกับผู้ใหญ่ขอออกมาเพราะว่าเราไม่มีความสุขกับตรงนั้น